FC ทางบ้านนะครับได้นำมาแบ่งปันนะครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นนะครับสร้อยรูปพรรณนะครับ 96.5 แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลึงหนึ่ง 50 ตังค์ 1 บาท 5 บาทนะครับ ทางผมนะครับก็ยินดีรับใช้นะครับ หรือว่านะครับจะเป็นตลับพระสมเด็จแบบนี้นะครับ ถ้าลายสวยๆยอดนิยมนะครับเพื่อนๆผมซื้อเดินหน้าบวกให้นะครับเพื่อนๆถ้าไหนนะครับมีน้ำประสานเยอะนะครับ ผมอาจจะถอยนะครับ 2-3% นะครับเพื่อนๆหรือว่านะครับจะเป็นพระทองคำเพื่อนๆดู แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเล่นนะครับ ผมซื้อตามความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆถ้าพระยังไม่เล่นนะครับ ผมซื้อบวกเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ร้านผมเนี่ยมีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ มาตรฐานสากลนะครับ สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ได้แม่นยำนะครับเพื่อนๆหรือว่านะครับจะมาเป็นแท่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นแท่งเงินแท่งทองนะครับ ผมก็ยินดีรับใช้นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมหลอมนะครับ มาได้เลยครับ ผมนะครับซื้อตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีหักนะครับเพื่อนๆร้านผมนะครับตั้งอยู่นะครับ ตรงข้ามนะครับ KFC นะครับ สาขาคลองถมนะครับ ถนนวรจักรนะครับเพื่อนๆยังไงนะครับ ผมก็ยินดีรับใช้นะครับกราบสวัสดีครับ